สมพงษ์ อมวรรณครับในช่วงของ 5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
5 นาทีเป็นของท่านครับเชิญ
5 นาทีวันนี้เอาเริ่มต้นก่อนกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้วันอังคารนะครับก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการเห็นชอบโยกย้ายข้าราชการระดับสูงนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับทางคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบแต่งตั้งนายสุทธศรีวงศ์สมานนะครับรองเลขาธิการสภาการศึกษาไปเป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายทศพรสิริสัมพันธ์ เลขาธิการกพรนะครับก็ไปเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับส่วนนายอภิชาติจิรวุฒิเลขาธิการกกอนะครับก็มาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็คือเลขาธิการกพฐแทนท่านดร.ชินภัทรภูมิรัตน์ในที่จะเกษียณอายุในเร็ววันนี้นะครับอันนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับพี่น้องเราชาวสพฐด้วยกันแล้วกันนะครับมาเรื่องของเลขาธิการคณะกรรมการกบขขณะนี้ก็กำลังจะครบวาระในการบริหารจัดการแล้วนะครับทางกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขนะครับก็ประกาศเปิดรับสมัครบุคคล เพื่อรับการคัดเลือกเข้าดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็คือผู้บริหารสูงสุดนะครับโดยรับสมัครตั้งแต่วันบัดนี้นะครับจนถึงวันที่ 6 กันยายน 2556 นะครับช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเว้นวันหยุดราชการนะครับใครที่สนใจอยากจะเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับหลังจากที่ได้บริหารมาแล้วนะมีการขาดทุนหรือไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับใครที่อยากจะมีความรู้ความสามารถอยากจะเข้าไปเป็นเลขาธิการก็ลองดูคุณสมบัติและก็สมัครเข้าไปกันแล้วกันนะครับทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยดร.ชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็บอกว่าจะมีการจัดประชุมสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2556 นะครับในโอกาสครบรอบ 1 ทศวรรษกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับก็จะเชิญผู้บริหารโรงเรียนในฝันทั้งรุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 3 นะครับไปประชุมนะครับช่วงวันที่ 10 ถึง 12 กันยายน 2556 นะครับ ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรีอันนี้ก็คงจะเป็นเดือนต่อไปนะครับสิงหากันยาแล้วนะอีกไม่นานนะครับผู้บริหารก็คงจะได้เดินทางไปที่พัทยาเพื่อที่จะร่วมแสดงความชื่นชมนะครับ1ทศวรรษของโรงเรียนในฝันนะครับในวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2556 นะครับก็ขอเชิญผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียนทั้งประถมและมัธยมนะครับร่วมรับนโยบายและแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษานะครับซึ่งทางจังหวัดนครพนมได้เรียนเชิญพระท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดมอบการนโยบายและแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและก็ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับและก็เป็นประธานเปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยาวชนไทยหัวใจสีขาวนะครับวันนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 น.ที่ศูนย์ประชุมหนองบึกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับก็ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านกันแล้วกันนะครับมาเรื่องของการแข่งขัน บาสเกตบอลนักเรียนสพฐเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครั้งที่ 10 ประจำปี 2556 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศนะครับซึ่งจังหวัดนครพนมเป็นเจ้าภาพโดยสพม 22ก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับซึ่งก็จะมีการแข่งขันในระดับชิงรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศช่วงวันที่ 26 สิงหาคมถึงวันที่ 5 กันยายนนะครับที่สนามศูนย์กีฬาปิยะมหาราชลัย 36 ของโรงเรียนปิยะมหาราชลัยของท่านผู้ในการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับซึ่งงานนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการตามคำสั่งแต่งตั้งนะครับในวันนี้ 13:30 น.ที่ห้องประชุมโพทองโรงเรียนนครพนมวิทยาคมของท่านผู้การอนันต์สุวรรณหงษ์ก็ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันกันและกันนะครับมาเรื่องของการเปิดอบรมโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยพนักงานราชการครูอัตราจ้างและก็ผู้ปฏิบัติงานด้านการสอนปี 56 ของสพม 22 โดยท่านปริญญาธรเสนานะครับวันนี้ก็จะมีการประชุมอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ที่โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารงานนี้ก็เรียนเชิญผู้บริหารนะครับให้เกียรติร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับที่โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลจังหวัดมุกดาหารนะครับงาน100 ปีราตรีฟ้าชมพู 23 ตุลาคม 2556 นะครับ ทุกวันที่ 23 ตุลาคมศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยและท่านผู้มีเกียรติก็จะไปร่วมชื่นชมบารมีของ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปีนะครับเนื่องจากว่าครบ104 ปีราตรีฟ้าชมพูในตอนกลางคืนนะครับก็จะมีวงคาราบาววงใหญ่นะครับในตอนนี้นะครับก็มีการสั่งจองโต๊ะจีนแล้วนะครับผู้ที่จะเข้าไปในงานจะต้องมีสั่งจองโต๊ะจีนเท่านั้นและก็มีบัตรนะครับโต๊ะละ 4,000 บาทนะครับส่วนโต๊ะ VIP นั้นไม่ต้องพูดถึงครับโต๊ะละหมื่นนะใครที่สนใจติดต่อได้ที่โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับที่คุณครูภริกาสิทธิพันธ์และก็คุณครูทิชากรสำราญฉลาดลักษณ์นะครับหมายเลข 081 117 4331 นะครับหรือที่จะ www ของ ปิยะ .ac.th นะครับดูผังโต๊ะนะครับเพื่อที่จะได้เข้าร่วมงาน104 ปีราตรีฟ้าชมพูได้นะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังว่าวันนั้นมีอะไรสำคัญสำคัญอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ มีความสนใจที่อยากจะสั่งจองวัตถุมงคลเหรียญพระธาตุพนมที่จัดทำในกรณีพิเศษนะครับเพื่อที่จะหารายได้ในงานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 63 ที่จังหวัดนครพนมมุกดาหารเราเป็นเจ้าภาพนี้นะครับในช่วงของวันที่ 11 12 13 เดือนธันวาคม 2556 ขณะนี้นะครับทางท่านบรรจงศรีประเสริฐนะครับพร้อมคณะทีมงานกรรมการในการทำ วัตถุมงคลเหรียญพระธาตุพนมนะครับหลังจากที่มหาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 17 เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับก็เกิดปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างขณะนี้ก็กำลังนำเหรียญวัตถุมงคลเหล่านั้นนะครับไปให้เกจิอาจารย์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้ ร่วมอธิษฐานจิตนะครับก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็คาดว่าวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคมก็จะสามารถรับเหรียญวัตถุมงคลเหรียญพระธาตุพนมในงานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ตอนนี้สั่งจองได้นะครับที่สพม22กับท่านปริญญาธรเสนานะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับท่านนายอำเภออำนวยโพทองครับนายอำเภอท่าอุเทนก็จะมีการจัดแข่งขันฟุตบอลมวลชนอำเภอท่าอุเทนครับครั้งที่ 9 ประจำปี 2556 นะครับช่วงวันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายนโดยใช้สนามโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับก็จัดยิ่งใหญ่ใครก็ขอเชิญแฟนฟุตบอลนะครับชมการแข่งขันที่โรงเรียนอุเทนพัฒนาช่วงวันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายนครับท่านสวัสดีครับ
ครับความงามยกให้บาโคนี่นะฮะซึ่งขณะนี้ ทางคุณครูรัตดาพร